ตอบแบบนี้ชาวเน็ตรัวมือให้ ฮันเยซึลตอบเม้นรัวๆทั้งเรื่องแฟนข่าวลือตบหน้าเจนนี่BLACKPINK เธอเป็นคนหนึ่งนะครับที่แหวกขนบธรรมเนียมของคนดังเกาหลีด้วยความที่เป็นคนตรงไปตรงมาสำหรับนางเอกสาวนะครับฮันเยซึลโดยแม้ว่าหลังจากที่เธอเปิดตัวแฟนหนุ่มแบบไม่ปิดบังนะก็นำไปสู่ดราม่าการถูกขุดคุยนะครับจนต้นสังกัดนะครับต้องประกาศฟ้องร้องดำเนินคดีกับคนปล่อยข่าวของเธอนั่นเองแต่หลังๆนะครับเธอก็ขอทำตัวตรงๆแบบชัดเจนและเข้าถึงแฟนคลับง่ายๆไม่เปลี่ยนเลยนะครับและสุดนะครับฮันเยซึลเนี่ยก็ได้โพสต์ภาพของเธอลงในอินสตาแกรมและท่ามกลางคอมเมนต์มากมายของแฟนๆและชาวเน็ตนะก็มีชาวเน็ตคนหนึ่งนะครับใจกล้ารายหนึ่งเนี่ยมาถามเธอตรงๆว่าข่าวลือที่คุณเนี่ยเคยตบเจนนี่BLACKPINK เนี่ยเป็นความจริงหรือเปล่านะครับซึ่งฮันเยซึลนะครับก็เข้ามาตอบคอมเมนต์นี้ทันทีว่าฉันไม่เคยพบเจนนี่BLACKPINK แม้แต่เพียงครั้งเดียวนะครับนอกจากนี้นะครับฮันเยซึลเนี่ยยังตอบเกลี้ยนคีย์บอร์ดที่เข้ามาแซะเรื่องแฟนหนุ่มของเธอว่าเธอมีแฟนมาหลายคนและสำหรับคนนี้เธอมองว่าเขาเป็นคนที่จริงใจและรักเธอมากก่อนออกปากนะครับไล่ผู้ไม่หวังดีมาก่อกวนถ้าไม่ชอบฉันก็ออกไปซะไม่ต้องมาติดตามฉันหรอกเพราะว่าคนติดตามฉันนะมันมากพออยู่แล้วซึ่งแต่ละคำตอบของเธอนะตรงไปตรงมาชัดเจนไม่มีอ้อมค้อมนะครับจนได้รับเสียงตบมือรัวๆจากแฟนคลับเป็นจำนวนมากนั่นเองนะครับชาวเน็ตคนนี้ก็ลือแรงไปหน่อยนะไม่รู้ว่าเอาข่าวนี้มาจากไหนแล้วก็กล้าถามเธอแบบตรงๆซึ่งเธอก็ตอบแบบตรงๆเหมือนกันที่งานนี้บอกว่าเจ้าตัวตอบชัดว่าไม่เคยเจอแม้แต่ครั้งเดียวจะตบได้ยังไงล่ะแหมงานนี้สงสัยคงได้ตบคนถามก่อนแน่ๆเลยนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรอย่าลืมมาคอมเมนต์ที่ใต้คลิปก่อนจบคลิปอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง